สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีบนะครับ มื้อนี้ก็หาเลาะนะครับผมหามิ้มนะครับ ส่วนหมายของเขาก็คือเป็นหนองนะครับผมหนองน้ำนะครับ มาหาเลาะหามิ้มเบิ่งนะครับผมไม่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วนะครับ ไปครับผมเบิ่งจากสถานการณ์อากาศเย็นนะครับบ่รู้ว่าสิมีหัวน้ำบ่นะครับ ลองมาหาเบิ่งเอานะครับผม ไปครับผมไปลุ้นนำกันนะครับผมมามื้อนี้เขาสิหมานบ่นะครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหมายแรกเลยครับผมนี่ครับผมหมายแรกของเขาครับเป็นหนองน้ำเลยครับผม ตามสเต็ปนะครับอุ้ยบ่แมนแมนบ่บ่แมนโอ้ยบ่แมนแมนเลย เนี่ยครับ เลาะน้ำพุ่มจังซี่นะครับผม จะมีนะครับคันมีก็มีทั้งใหญ่ๆนะครับผมติดดินเลยนะครับ นี่ครับ พุ่มข้างๆหนองนะครับผม นี่ครับหม่องนี้เคยมีสุปีนะครับผมกอไผ่นะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับผม ว่าสิมีบ่ ตาก็เป็นห้างๆเนี่ยนะครับ ไปลุ้นมังกรไผ่นี่ครับผม โอ้โอ้พี่น้อง ปลาน้องบักไง นี่บักไงเลยครับ เห็นบ่ในกล่องเห็นบ่เดี๋ยว ปลาบักไงเลย เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับผม เอาครับผมเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผม โอ้บักไงเลย บักไงเลยครับผม มาแล้วครับมาแล้วกอไผ่แรกมีเลยนะครับ เอาเดี๋ยวถางก่อนนะครับผมโอ้ครับผมใหญ่ครับ ใหญ่ดี นี่ครับผมดูกันไกลๆเลยครับ ใหญ่นะครับ โอ้ ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราลมควันกันเลยนะครับเราจะถางเอาไปอีกนิดนึงนะผมกระตัดได้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมอุปกรณ์ของเขาครับธูป2 ดอกคือเก้านะครับผม โอ้พี่น้องหัวน้ำ บักไงครับผม โอ้หัวน้ำบักไงครับ โอ้ถอดออกไปหลายนะครับผมหัวน้ำนะครับ โอ้หลังสวยนะครับ โอ้เสียดายครับผมหัวน้ำมันถอดออกไปหลายแล้วนะครับอากาศมันเย็นนะครับผม แต่ก็พอมีปิดตาอยู่นะครับ ส่วนหลังนี่สวยเลยนะครับผม เดี๋ยวผมลงค้นถางก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิตัดคอยดูกันนะครับผม โอ้ดูหัวนางครับผม หลังขาวสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวจะตัดค้อนครับค้อนใหญ่นะครับผมบ่มีทางจับเลยนะครับ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วคอยดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ โอ้ออกมาแล้วครับ หัวน้ำครับผมโอ้ งามเลยครับผมหัวน้ำ หนังสวยๆเลยครับขาวๆเลยนะครับผม ไปแต่เคลียร์แม่เข้าไปหาหางต่อไปนะครับผม มาแล้วครับผม อ่ะหางแหลกใส่ตาครับผม โอ้บักไงครับนะครับ ง่ายครับผม อ่ะหลังแหลกเข้ามาแล้วนะครับ ไปหาหลังต่อไปครับผม อ่ะคุณผู้ชมครับเจออีกแล้วหลังหนึ่งนะครับผม นี่หอยโข่งนะครับ นี่ครับผม <laughs> หลังหน่อยๆนะครับ อ่ะ จะตัดเลยนะครับผม มาแล้วอีกหนึ่งรังครับ จะใส่ตะกร้าไว้เลยนะครับผม นี่ครับมาจากพังใหญ่เลยครับ อย่างน้อยๆมาอีกหนึ่งรังครับผม ไปหากันต่อนะครับ เจอแล้วครับผม เห็นมั้ยนี่ กลางจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอยากปีนเอาก่อนนะครับผมมันอยู่สูงนะครับผม เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวจะให้ดูไหมนะครับ นะครับผมรังที่สามมาแล้วครับหัวน้ำเต็มนะครับผมหัวน้ำไหลนะครับก็เลยเอานะครับผม ไปหาหลังต่อไปต่อนะครับผม คุณผู้ชมเจออีกหลังหนึ่งนะครับผม อยู่มาห่างกันนะครับนี่ครับผมอีกหนึ่งหลังนะครับ แต่ตัดก่อนนะครับผมหางไม่ใหญ่ปานใดนะครับ จะตัดเลยนะครับผม นี่ครับอยู่ห่างกันไม่ไกลครับห่างเอาอยู่เสือนะครับผม ตรงนั้นนะครับต้นค่อย นี่เป็นร่องนะครับผมนี่ครับเจออีกแล้วครับหลังหนึ่ง ขออนุญาตตัดก่อนนะครับผม นะครับผมน้ำที่ซีมาแล้วครับ หัวน้ำแทบจะไม่ค่อยมีนะครับผม มีนิดเดียวนะครับผมแต่ว่าล้างกับพ่อได้กี่เยอะครับผม ไปเสร็จแต่ครับล้างที่ซี่แล้วครับผมเราไปหาล้างต่อไปครับผม นะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้มาซี่หางนะครับ ผมก็เลาะหาน้ำพุ่มข้างๆน้องไปนะครับผมแล้วนี่เนี่ยย้ายหมายเลยนะครับ ก็เลาะเป็นน้ำหนองครับผมแล้วก็เป็นพุ่มครับไม่ใช่ เป็นพุ่มข้างๆน้องนะครับผม อีกแค่เมื่อกี้พุ่มนะครับ ไป นะครับผมเราเข้าไปลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีอีกบ่นะครับผม ไปเดี๋ยวไปหาลุ้นครับผม นะครับผม ไม้นี่ก็มีแค่สี่หังนะครับ เราก็สิย้ายไม้ครับผมไปหาหมองไม้นะครับ โอ้ยฮ้อนนะครับผม ไปเราไปหาย้ายไม้ไปเบิ่ง กอไผ่เอานะครับผมหาเบิ่งรอเบิ่งกอไผ่แถวๆข้างๆวัดนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับผมว่าจะได้เพิ่มบ่นะครับผม อ่ะนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงไม้ไม้แล้วนะครับ เป็นภูมิไม่ใช่ครับผม เป็นป่านะครับ มาลุ้นกอไผ่สองกอนี้นะครับผม ไปครับผม มาลุ้นพร้อมกันเลยครับ ภูมิมันบ่นานภูมินี่ ไปเดี๋ยวไปหาเบิ้งภูมิน้ำข้างๆเอาครับผม อ่ะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกอไผ่ครับผม มีอยู่สองกอนะครับ กอนี้คือสีบ่มีนะครับผมเบิ่งแล้วนะ งาไผ่มันหนาแห้งนะครับผม ถ้ามีก็คืออยู่สูงนะครับ ถ้าเกิดนอกๆบ่มีนะครับ บ่มีครับ ไปมาดูอีกก้อนหนึงนะครับผม ก็นี้ ห่างดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออยากหาเบิ่งดีๆก่อนนะครับผมว่ามีบ่นะครับ ครับหาเบิ่งดีเดี๋ยวบ่มีนะครับผม ไปเราก็สิย้ายไปไม้ใหม่อีกนะครับ ไม้บักงามครับผมบ่มีนะครับ ไปเบิ่งหม่องไม้ครับผม นะครับผม สรุปก็คือได้แค่สี่หังนะครับ หาเลาะเบิ่งแล้วบ่มีครับผมป่าไผ่นะครับ นี่น่าจะบ่ทันเข้ากอไผ่นะครับแถวนี้ เลาะเบิ่งเบิดแล้วนะครับ บ่มีนะครับผม เอานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่างๆก็สิมาหาเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะครับ หามิ้มนะครับ มื้ออื่นก็สิว่า เมืองเตานะครับผม จักสิได้ไปบ่นะครับ ไปตกปลานะครับ เอาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม